คือเพื่อนอะเดินมาถามหนู ว่าพ่ออยู่ ติดคุกเหรอ
อืม
คำถามเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเด็กอะ ไม่มีทางรู้หรอกเขาเพิ่งจะเข้า7 ขวบเองอะ แสดงว่าคนรอบตัวเขาอะ
ใช่
จะต้องเสพข่าวนี้แล้วพูด
อืม
แต่คำถามของแพทอะที่วันนั้นแพท คุยกับลูกกลับไปอะแพทถามคำแรกเลยว่าไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนพูดนะคะไม่ได้อยากรู้
อืม
ถามว่าเลรู้สึกยังไงนั่นคือสิ่งที่แพทอยากรู้จากลูกของแพท
อืม
เขาบอกเฉยๆเฉยๆคือยังไงลูก ก็มันต้องรู้สึกอะไรอ่ะ
อืม
คือเฉยๆเขาไม่รู้สึกโกรธเพื่อนไม่ได้รู้สึกโกรธคำถาม
อืม
แล้วก็ไม่รู้สึกว่าการเข้าไปอยู่ข้างในมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
อืม
อืม
พอเขามองว่าพ่อเขาไม่ใช่คนไม่ดี
อืม
อืม
แล้วแพทก็พยายามสังเกตว่าลูกเราไม่รู้สึกจริงๆหรอ
อืม
หรือว่าเขาแค่พูดคือไม่รู้สึกจริงๆหรือว่าแค่พูดเพื่อไม่
อืมอืม
อันเนี้ยสิ่งที่พ่อแม่สำคัญมากคือ
อยากให้แม่เสียใจ ค่ะ
การไม่ปล่อยผ่านเลยแพทย์สังเกตว่าเขาแค่พูดให้เราสบายใจหรือเขาไม่รู้สึกจริง
อืม
คือเขาไม่รู้สึกจริงๆคือเขาเมนชั่นวันนั้นอะแล้วเขาจบ
อืม
อืม
เขาร่าเริงเหมือนเดิมไม่เคยพูดเรื่องนี้อีกเลย
อืม